เออทำซาวตอน bye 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 ทำไง อ้าว สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะทำซาวหน่อยทำซาวทำซาวต้อนรับหน่อย มีซาวว่ามีเสียงซาวเปล่า ซาวต้อนรับหน่อย แบบเปิดประตูอ่ะ แบบเปิดประตูอ่ะ ซาวเปิดประตูอ่ะ ซาวเปิดประตูอ่ะ เปิดประตู เปิดประตูหน่อย ต้อนรับ เออ อ่ะ มีซาวเปิดประตูประหนึ่งว่าเหมือนตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะอ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียน this that these those โอ้โหถามว่าทำไมวันนี้สอนง่ายจัง แต่ว่าจริงๆแล้วมันมันก็เป็นหัวข้อที่จำเป็น แต่ทำไมวันนี้สอนง่าย เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่มันจะออกในข้อสอบ เนื่องจากว่าเรากำลังจะเข้าสู่การสอบอะไรคะ เออ เราจะเข้าสู่การสอบ midterm ได้ไหมคะ ตอนนี้หลาย ๆ เรื่องเราติวกันไปแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่ไม่เคยหยิบมาสอนเลยเนาะ เพราะว่ามันอาจจะแบบด้วยว่าเออมันมัน basic ไปหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทวน ถูกไหมคะ อ้าว มาดู this that these those ก่อน การทำความเข้าใจอย่างแรกเลยพี่จะให้ทำความเข้าใจ concept ก่อนเนาะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยพูดถึงตัวอย่างข้อสอบว่าปกติในโรงเรียนเขาออกข้อสอบยังไงกัน this that these those อ่ะ ต้องเวลาเราแยกกันแยกยังไงคะ มันมีเกณฑ์อะไรคะที่จะทำให้เราเลือกว่าเราจะใช้ตำแหน่งดีมากหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งก็คือมีสองแบบคืออะไร ใกล้กับไกลดีมาก ถ้าใกล้ใช้อะไร เออ อ้าว ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้น้องโอมคะ ถ้าใกล้ใช้อะไรคะ ถ้าตำแหน่งมันอยู่ใกล้ใช้อะไรคะ อยู่ใกล้ใช้อะไรคะ this กับ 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 these ดีมากค่ะต่างๆ ส่วนไกลใช้อะไรคะ that กับ those ตรงนี้ต้องแยกให้ขาดแล้วนะ และต่อมาเกณฑ์ที่สองคือเกณฑ์อะไรคะ อ่ะเกณฑ์ที่สองคือเกณฑ์อะไรคะ ยังไม่ใช่ verb ค่ะ เกณฑ์ที่สองคือเกณฑ์อะไรคะ เอกกับพหูดีมาก อ่ะน้องทามน้องลูกแก้วดูซิเอกพหู ถ้าเป็นเอกใช้อะไรคะ อ่ะเป็นเอกใช้อะไรคะ เอกพจน์คือมีสิ่งเดียว ถ้าสิ่งเดียวใช้อะไรคะ this that these those this สะกดค่ะ T T H I S แล้วอะไรอีกคะ มีอีกไหมคะ หรือมีตัวเดียว มีตัวเดียว มีอีก อีกตัวหนึ่งคืออะไรคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ this ไม่ใช่ลูก this ต้องเป็นพหูเออ นะ ได้ไหมคะ โอเค เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าอยู่ใกล้แล้วมีสิ่งเดียวใช้อะไรคะ อยู่ใกล้สิ่งเดียว อ่ะพี่ทวนจากข้างหลังดีกว่า อ้าว น้องปอเช่อยู่ใกล้สิ่งเดียว this สะกดยังไงคะ T H I S เข้าใจไหมคะ อ้าว ต่อมา น้องมีนน้องมิว น้องมีนน้องมิว อยู่ไกลมีหลายสิ่ง อยู่ไกลมีหลายสิ่งใช้ those ดีมาก อยู่ไกล เห็นไหมอยู่ไกล อยู่ไกล เนี่ยมันต้องอันนี้ก่อน อยู่ไกลแล้วมีหลายสิ่งก็ต้องเป็น those มิวเคลียร์ไหม มิวลองเองไหม มิวลองเองสักอันหนึ่งไหม อยู่ไกลสิ่งเดียวค่ะ อยู่ไกลสิ่งเดียวใช้อะไรคะ that ดีมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราถามไปถึงตรงนี้แล้วเราจบเลย น้องโอ๊คคะ โอ๊คคะ อยู่ใกล้แล้วมีหลายสิ่ง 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 สะกดยังไงคะ อยู่ใกล้แล้วมีหลายสิ่งอ่าอันนี้นะคะ T H E S E ค่ะ อยู่ใกล้แล้วมีหลายสิ่งจะใช้ these นะคะ ปันดา ปันดา ผู้หญิงอยู่ใกล้มีคนเดียว ผู้หญิงอยู่ใกล้มีคนเดียว อยู่ใกล้แล้วมีคนเดียว สะกดค่ะ อยู่ใกล้มีคนเดียวค่ะ T H I S ดีมากค่ะ ตอบ this นะคะ น้องโดมคนสุดท้าย อยู่ไกล แล้วมีหลายสิ่ง อยู่ไกลมีหลายสิ่ง อ่า those ผ่านนะคะ โอเค ทีนี้พี่จะทำเป็นตารางให้พี่ขอลบตรงนี้แล้วทำเป็นตารางสรุปเนาะนะคะ อ่ะ ตาราง เราก็จากตรงนี้เราก็มาประมวลเป็นตารางได้เนาะ ตารางมันก็จะเขียนว่าเป็นเอกพหูใช่ไหมคะ แล้วก็ใกล้ แล้วก็ไกล ใกล้เขียนถูกแล้วลูก ทำไมล่ะ อ๋อ หนูเขียนผิด หนูเขียนผิด หนูก็พูดในใจของหนูเนาะ หนูไม่ต้องมาบอกพี่ ทำให้พี่เกิดความลังเล นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อาจจะตีเส้นไม่ตรงแต่ก็นะ มันก็คือตาราง อ่ะ ทีนี้อยู่ใกล้เป็นเอกพจน์ ตอบอะไรคะ อยู่ใกล้เป็นเอก อ่ะ ขอแถวโนเบลบ้าง เออ สะกด T H I S ดีมาก อยู่ไกลเป็นเอกพจน์ค่ะ เอกพจน์ค่ะ เอออยู่อยู่อยู่ไกลเป็นเอกพจน์ค่ะโนเบล เอกพจน์ขอเอกพจน์คือแปลว่ามีสิ่งเดียวค่ะ คืออะไรคะ that ค่ะดีมากค่ะ งงอะไรไหมลูก อ่าโอเคทำความเข้าใจแล้วนะ เนี่ยค่ะ คือมันต้องดูว่าเฮ้ยเป็นหนึ่ง มันก็คือจะเป็นตำแหน่งกับจำนวน โอเคไหมคะ ต่อมานะคะ อยู่ใกล้เป็นพหูค่ะ D สะกด เออ T H นะคะ E S E อ่ะแปมแปมตอบเองเลย อันนี้ก็ต้องเป็นอยู่ไกลและหลายสิ่ง เออ เป็น those ทุกคนจะต้องได้ ณ จุดนี้ก่อนนะคะ พวกนี้เขาก็จะพูดถึงคำนามว่า เอ้ย สิ่งนี้สิ่งนั้น ข้อสอบอะถ้าข้อสอบที่แบบง่ายๆ ข้อสอบที่เราจะต้องเจอเอาแบบที่โรงเรียนเนาะ สามัญประจำบ้านที่คนต้องเจอคือ มันก็จะมีรูปมาลูก อันนี้คือเป็นรูปเรา นี่คือคน ใช่ปะนี่คือคน และเสร็จมันก็จะมีระยะนี้คืออยู่ใกล้ ระยะนี้คืออยู่ไกลนะ เสร็จมันอาจจะวาดหมาสักห้าตัวอย่างเงี้ย เออสมมติพี่ก็ไม่รู้จะวาดหมาไงเนาะ แต่มันจะมีรูปหมาเนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นหมาก้อนเนี่ยคือหมา เอาหมาห้าตัวอย่างเงี้ยลูก ใช่ไหม คนมีสามขา อันนี้ อันนี้เป็นหมาห้าตัวใช่ไหม เออ แล้วเขาก็จะให้เราเขียนว่า เฮ้ย เธอจะตอบอะไรดี ตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ ตำแหน่งหลังจะต้องเป็นคำนามก่อน คำนามคือคำว่าอะไร หมา หมาคืออะไร อุ้ยสุดๆ เก่งมาก ปรบมือตัวเองหน่อย dog ต้องเติมอะไร dog ต้องเติมอะไร เออ เพราะอะไร หมามี เออ หมามีหลายตัว เอา dog เติม s ก่อน ใช่ป่ะ แล้วเนี่ยหมามันอยู่ใกล้อยู่ไกล หมาอยู่ใกล้อยู่ไกล อ่ะ น้องตังตัง หมาอยู่ใกล้อยู่ไกล ตรงเนี้ย หมาอยู่ใกล้ใช่ป่ะ เออ ตรงเนี้ยต้องใช้อะไร สะกด สะกด ใช่ T H E S E ผ่านไหม คือ ก็คือสรุปว่า หนูเติมคำนามด้านหลัง แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ดูตามตำแหน่งและจำนวนผ่านไหมคะ นี่คือข้อสอบเบสิกของที่โรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องออกนะคะ เสร็จเนี่ยเขาอาจจะประยุกต์ลูกกับเรื่องอะไร คำนามตรงนี้เห็นไหมมันมีเรื่องเอกพจน์กับพหูพจน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฉะนั้นเนี่ยหนูก็ต้องมีความรู้เรื่องเอกพจน์พหูพจน์เนาะ เออ นะคะ อ่ะ การออกข้อสอบอันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ คือมีรูปภาพมาให้ หนูก็ต้องสังเกตที่จำนวนและระยะ อันนี้คือระยะใกล้ ถ้ามันไปอยู่ไกลก็เป็นระยะไกลเนาะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เลือกเติมให้ถูกต้อง ซึ่งนี่เป็นข้อสอบแบบเบบีอนุบาลเลยเนาะ ที่ทุกคนจะต้องเจอประถมอ่ะ จะต้องทุกคนจะผ่านนะจุดนี้มานะคะ อ่ะ คือมีรูปแล้วก็ให้ตีความจากรูปว่าควรจะตอบอะไรนะคะ ทีนี้ถ้าในระดับที่โตกว่านั้น ระดับที่โตกว่านั้นนะคะ เขาก็อาจจะมีคำนามมาให้คำหนึ่ง เช่นคำว่า children นะคะ แล้วก็ถามว่าอันเนี้ยมันเติมอะไรได้บ้าง เข้าใจไหมอ่ะ อันเนี้ยเติมอะไรได้บ้าง เขาอาจจะให้ choice หรืออาจจะไม่ให้ก็ได้ กรณีหนูเห็นคำว่า children คำอะไร this that these those ที่อยู่ด้านหน้าคำว่า children ได้ พี่ถามน้องนิ้งค่ะ นิ้ง เห็นคำว่า children มีคำอะไรเติมด้านหน้าคำว่า children ได้บ้างลูก เฮ้ย มีให้เลือกอยู่สี่ตัวค่ะลูกค่ะ this that these those ค่ะหนู อย่าเพิ่งละเมอ <laughs> ฮะ เอออ่ะสองคนนั้นนะตอบค้านกันไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะตบตีกันนะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยเหลือ อ่ะ นิ้ง อ่ะ ไม่เป็นไรลูก those อ่ะ มี those มีอะไรอีกไหม เออ ก็ต้องมี these ถูกป่ะ คืออันเนี้ยเขาจะไม่บอกระยะมาแต่ว่าคือ choice อะค่ะ ถ้าหนูเห็นเนี่ย หนูสามารถคำที่ไปกับ children ได้ หนูต้องมีความรู้ว่า children เป็นคำพหูพจน์ ฉะนั้นเนี่ยมันจะไปกับ this และ that ไม่ได้ พอเข้าใจไหมคะตรงนี้ มันเลือกแค่ว่าโอเค มันมันไปด้วยกันได้ไหมนะคะอ่าแล้วตัวที่ไปได้ก็คือจะเป็นเอ่อ these กับ those ฉะนั้นถ้าจะดู choice นะคะ ก็จะต้องเป็น สอง ตัวนี้ ถ้าเป็น this กับ that ก็คือไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ไปกับคำว่า children นั่นหมายความว่าหนูต้องมีความรู้ว่า เฮ้ย การเป็นพหูพจน์ การเป็นพหูพจน์โอมคะ การเป็นพหูพจน์ทำยังไงคะลูกขา การเป็นพหูพจน์คือเราต้องเอาคำนามมาเติม เติมอะไรคะ เฮ้ย การเป็นพหูพจน์คือการเอาคำนามมาเติม เติมอะไรคะโอม โอมเติมอะไรคะ การเป็นพหูพจน์คือการเอาคำนามมาเติมอะไรคะ เติม s คำถามง่ายมากเนาะ แต่เราก็จะต้องรู้ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ นามที่เติม s เท่านั้น เพราะคำบางคำอย่าง children ก็เป็นพหูพจน์ได้ อันนี้พี่กำลังจะพูดถึงพหูพจน์แบบที่มันเปลี่ยนรูปไปเลย เช่นอะไรบ้างคะพหูพจน์ที่เปลี่ยนรูปไปเลยอ่ะยกตัวอย่างกันมาคนละคำ children พี่เขียนแล้วช่วยแบบนะ เออ อันเนี้ยใช่ไหม มีอะไรอีก ห่านเนาะเป็นอะไรห่าน เออ เนี่ยอย่างเงี้ย อะไรอีก ฮะ อะไรนะลูก teeth โอเค ฟัน อะ อะไร feet อ่ะอ่ะโอเค เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะหนูหนูได้ไหม หนู เออ mice อย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะก็จะคือประมาณนี้คือคำพหูพจน์ที่แบบเปลี่ยนรูปไปเลยหนูก็ต้องดูไว้ว่า เออ อันนี้มันมันมันเป็นรูปพหูพจน์นะ ฉะนั้นนะพอเป็นรูปพหูพจน์มันก็ต้องไปกับไม่ those ก็ these นะคะ ถ้าข้อสอบอ่ะเขามีเป็น choice ให้เลือกหนูต้องไปกาพวก เออ หนูต้องเลือกข้อที่มันไม่ใช่ออกอย่าง this กับ that อย่างเงี้ยจะไปกับสิ่งพวกนี้ไม่ได้ พอเข้าใจไหมคะ เออ คืออย่างแรกเลยหนูต้องมีความสามารถในการที่สมมติการทำข้อสอบแบบการปรนัยเนาะ ปรนัยก็คือการมีตัวให้เลือกเนาะ เราต้องมีความที่จะสกรีนบางข้อออกไป เข้าใจป่ะสมมุติว่ามีสี่ choice อย่างเงี้ย เราต้องพอที่จะตัดได้บ้าง ใช่ ต้องเอาออกได้บ้างนะคะ เคลียร์ไหมสำหรับเรื่อง this that these those แต่ส่วนใหญ่ในที่โรงเรียนน่ะน่าจะเป็นรูปภาพมากกว่า แล้วก็ให้อ่าให้ให้ให้เติม ใช่ แล้วก็ให้เติมเป็น this that these those ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าอันนี้มันก็จะเป็นเลเวลที่ยากขึ้นมานะคะ ได้ไหมคะ ค่ะ อย่างนั้นเราผ่านเลยเนาะเรื่อง this that these those นะคะ วันนี้ก็จะไลฟ์กันในเรื่องง่ายๆ สักนิดนึง ก็ยังมีข้อสอบข้ออื่นๆอีกที่เดี๋ยวเราจะต้องยกตัวอย่างกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนเอามีซาวปิดไหม มีซาวนี่นี่ปิด นี่เป็นซาวปิดแล้วเหรอคะลูก ซาวปิดแบบประมาณว่า ความรู้สึก ถ้าไม่รู้ทางบ้านได้ยินหรือเปล่า เป็นซาวอันยิ่งใหญ่ประหนึ่งว่าเราได้ไปเข้าแข่งขันโอลิมปิกนะคะ อันนี้คือเข้าแข่งขันโอลิมปิกมากเลยนะ เป็นเป็นซาวของ victory ก็คือชัยชนะนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะ bye bye ทางบ้านกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบต่อไป bye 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 ค่ะ ชัยชนะมาก อ่ะ